ดูนะ ใส่เลยนะครับผม ฮัลโหล วันนี้ อยู่ที่ประเทศ Laos นะครับ ผมจะบอกให้นะวันนี้ผมรวยมากรู้ไหม จับเงินเป็นล้านเป็นล้านนะครับเนี่ย1 ล้านบาทนะครับ อ๋อไม่ใช่1 ล้านบาท5 <laughs> ล้านกีบนะครับ แต่แลกเงินไทยประมาณเซ็ต10,000อะฮะได้5 ล้านกีบนะครับ ก็มาเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราตลาดนัดอะเราจะไปเที่ยวกันนะครับตอนนี้อยู่ที่โรงแรมนะครับแค่นี้แหละนะเดี๋ยวไปตลาดกันนะครับตลาดนัดนะครับไป let's go
ไม้หนึ่ง15 บาท
อันนี้อะไรประมาณ
อันนี้เรียกอะไรคะมันฝรั่งทอด
เฟรนช์ฟรายอ่ะ
อ๋อเฟรนช์ฟรายอันนี้เหรอคะ
มันเขียว
มันเกี่ยว
มัน
เอาใส่เผ็ดเผ็ด
เอาเป็นหมาล่าบอกโดยได้
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรคะ
อันนี้เออเราสีหอม
สีหอม
โดย
ไม่ใช่ตลาดซีฟู้ดหรอ บอ <laughs> โอ้ดูนะแม่ค้าสวยนะครับ นี่เขาทอด
มีเนื้อจระเข้ด้วยนะ
ฮะ
ชิมดูไหม
โอ้โหเนื้อจระเข้ด้วย อันนี้จระเข้ป่ะ
มีทอนปะ
ไม่ใช่ป่ะ
โดยไปแสนเดียวทอนให้
60เงินกี่
ผมมีแบงค์ย่อย
60,000 กีบอ่ะ เอาจังหนึ่ง จระเข้นะครับ60,000กีบอ่ะ
สอง
กินไปกินไหม
60,000กีบ
แค่จานหนึ่งบอ
แม่นแม่น
เอาจัน
โอ้โหแม่ค้าเงินหลายนะ
เงินทอนมีแต่เงิน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เด้อ
เอาซีฟู้ดด้วยนะฮะ
ลองชิมดู
โอ้โหใส่เลยนะครับผม
หมาล่า
หม่าล่า
เผ็ดปะ
อร่อยเหมือนกันเนี่ย อร่อยครับ แต่เราสั่งว่าเนื้อจระเข้อยู่นะครับ
ข้อนี้ก็น่ากินนะ
จานหนึ่งครับ
หอยนางรม
ใช่ จานหนึ่งหกอะไรนะ60,000กีบนะครับบอก โอ้โหดูดิ จระเข้มาหัวใหญ่มากเลยนะฮะ
อันนี้เขาย่างทั้งตัวนะ
ใช่ย่างทันตัวไง โอเค มีให้เขาให้น้ำจิ้มด้วยนะ ขอบใจได้เลย <laughs> ชิมดูครับ เนื้อจระเข้อะ ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย รสชาติเป็นยังไงไม่รู้นะนี่ครับ เห็นปะล่ะ
เห็นค่ะเห็น อะไรปะ
คล้ายๆแบบ เนื้อไก่นะ ใช่ เนื้อไก่อะจริงอะ
เหนียว
เหนียวอะ <laughs>
อันนี้
ก็มันก็อร่อยอยู่นะครับ นี่นะจะว่ายน้ำร้านนี้นะครับ
แม่ค้าน่ารักนะคะ
ครับ นี่ครับกินแล้ว ลองชิมดูลองชิมดู ลองชิมดูนะครับ ว่าไงครับอร่อยไหม
อืม
เนื้อเหมือนกันอะไร
อร่อยอยู่ มันจะคล้ายเนื้อไก่
ไก่อะ
ถ้าไม่รู้ก็หลอกเนื้อไก่ได้ <laughs>
<laughs> ดูนะครับตลาดนะครับผม แล้วก็ไอ้นั่นน่ะ อร่อยป่ะร้านเนี้ยชิมดูยัง
เป็นไฟยังไม่ได้ชิมเลย อืม
ว่าไง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเหรอ
จะเป็นหม่าล่าเผ็ดๆนิดนึง
เหรอ
อืมเสียงเขากรอบมาก
โอ้โห อร่อยมากนะครับไปลาไปก่อนนะครับ